หนึ่งเทคนิคใช้กฎแรงดึงดูดสร้างสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมานะคะ ในหนังสือ The Science of Getting Rich นะคะของ Warren Buffett เนี่ยนะคะเขาได้บอกหนึ่งเทคนิคนี้ไว้ดีมากในการที่คุณจะสร้างสิ่งที่คุณนะคะต้องการขึ้นมาโดยใช้กฎแรงดึงดูดนั่นก็คือให้คิดสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยไว้ในหัวแล้วลองใช้มันนะคะก็คือคนเราเนี่ยเวลาที่อยากจะได้จะได้สิ่งที่เราต้องการว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความร่ำรวยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะไม่คิดสมมติความร่ำรวยเราจะไม่คิดเป็นจำนวนนะคะความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะให้เราลองคิดนะคะว่าสมมติคุณเห็นคนที่เขารักกันเนี่ยนะคะเขาแสดงออกต่อกันยังไงให้ลองคิดถึงตัวคุณเองกับคู่ชีวิตกับความสัมพันธ์นะคะว่าคุณเนี่ยจะแสดงออกด้วยกันแบบไหนนะคะถ้าเกิดเป็นยังไงนะถ้าเวลาที่คุณดีต่อกันรักกันให้เกียรติกันมากๆเนี่ยคุณจะแสดงออกคุณจะเป็นยังไงในชีวิตคู่ของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะคุณจะเป็นแบบไหนนะคะและนั่นนะคะลองใช้มันในหัวนะคะใช้มันแล้วคุณจะรู้สึกว่าเวลาที่เราคิดถึงสิ่งเราต้องการแล้วเราใช้มันเนี่ยนะคะคุณจะรู้สึกว่าเออมาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะเมื่อคุณได้ความรู้สึกแบบนี้คือมาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะฉันรู้สึกฟินไปตั้งแต่ในหัวแล้วเนี่ยนั่นแหละค่ะมันคือความรู้สึกดึงดูดแล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากยิ่งคุณรู้สึกถึงมันเท่าไหร่ฟินมากขึ้นเท่าไหร่จนรู้สึกว่ามาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะฉันรู้สึกมันไปแล้วนะคะนั่นแหละค่ะมันจะยิ่งทวีความรุนแรงทำให้สิ่งที่เราคิดในหัวเนี่ยมันเกิดขึ้นลองใช้มันในหัวก่อนค่ะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่ Warren Buffett เขาบอกไว้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ